เฮ้ยไปไหนอะ
ไหนไปไหน
หายไปไหนแล้ว เฮ้ย
พวกมึง
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย
พวกมึง ฆ่าเพื่อนกู พวกมึงสองตัว จะต้องชดใช้
เฮ้ย ผีดิบผีดิบ เฮ้ยระวังระวัง โหดมาก ใช่ เฮ้ยมันหนีเข้าไปแล้วมันหนีเข้าบ้านไปแล้ว เฮ้ย
หมอก็ผมกระสุนหมดแล้ว
แคมมันทิม
มัน
ระวังอาคอมันอันตรายมาก หายไปไหนแล้ว เฮ้ย ถอยมาถอยมา เฮ้ยไม่กันอ่ะเฮ้ยเออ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  ตัวสู้มันไม่ไหวแน่เลย เออหนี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 กลับก่อนหนีกลับก่อน กลับหนีกลับเร็วหนีกลับเร็ว โอ้ย แล้วทำไงตอนนี้อ่ะ นายทำไงตอนนี้อ่ะ ใช่ เฮ้ย
นี่คือพลังขั้นสุดยอด พลังที่พวกแกไม่เคยได้เห็น ใช่
ใช่ ยุเฮ้ย แกฝากไว้ก่อนเถอะ
อีก
รีบพามาส่ง อ่ะผมไม่เยอะเพิ่มหมดเลย โอ้ยใช่หมดเลยโอเค ครับ
หมอควายเหรอ
ใช่แล้ว แรงมาก
ที่มาหาหนูจะไม่มาแล้ว โอ้ย ขอทำกาแฟแป๊บนึง
โอเค
มีอะไรเหรอ มา
ไม่แย่ไม่ใช่
มาเยี่ยมใช่ไหม
แล้วก็มาถามด้วยว่าเกิดที่อะไรขึ้น
ว่า ก็โดนผีเข้าให้ไง เอาซะหนักเลย เฮ้ย ดีนะที่รอดมา
หมดแล้วไหม เออไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม
ใช่ ขอบใจที่มาเลย
โอเค เดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่นะจะไปหา หัวหน้าเดือน ไปกันนะ
ได้เลย
เออ เออสวัสดี เรา อ่า อาการน่าจะแย่มากอะ ไม่ตอบเลยดูดิ แดกไฟแม่ง
เฮ้ย เฮ้ยหมอควายเหรอ
อ่ะ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ไม่แกะ
ยังแฝงไปอีก
อ๋อ
เราเราเราเอาไงต่อ
แม่ง มึงแม่งโดนผีเล่นงานซะหนักเลย น่าจะไม่ไหว เดี๋ยวจะไปขอกำลังเสริมจากเพื่อนเก่า
มันคือใครอ่ะ
เขามีนามว่าหมอกระทิง
อืมหมอกระทิงไม่เคยได้ยินมาก่อน
เขาน่าจะวงการมานานแล้ว อ่าคอยและดูดวงลับๆในตอกแห่งหนึ่ง
โอ้
ขอคนแรงมาก
อย่างนี้นี่เอง
จึงต้องไปขอความช่วยเหลือไม่ต้องห่วงโลกคนปลอดภัยชัวร์
โอ้ขอบคุณว่าหมอ
โอเคกันไปละ
ควาย
ควาย ก็รอรอขอเข้ามาหน่อย สวัสดี หมอกระทิง
เฮ้ยว่าไง
โอ้เรื่องช่วยว่ะ
ว่ามาดิ
มีผีตัวหนึ่งของไม่โคตรแรงอ่ะอันตรายมากเลย มันแบบมันเก็บมันเก็บไปสองแล้วอ่ะตอนเนี้ยกูอยากให้มึงมาช่วยกูหน่อยวะ
ไป ฮะ ขนาดคนอย่างมึงยังเอามันไม่อยู่อะวะ
อยู่แล้ว ขอไปอยู่มันโหดมาก
แล้วตอนนี้มันอยู่ที่ไหน
มานลาง
โอเคแล้วมีใครหายไปบ้างในตอนนี้
มี มีเด็กคนหนึ่งเราช่วยไม่ได้แล้วแต่อีกคนหนึ่งอ่ะแม่งโดนผีแม่งโดนผีจับไปอ่ะแม่งแบบแม่งโคตรโหดเลยตัวนั้นอ่ะ
โอ้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปเตรียมของ
ทำไมมึงลอยได้วะ
โอ้ยกูอะใช้คาถาเว้ย
ได้เลยเอาของมันยังแรงอยู่มันเคย งั้นไปงั้นไปเตรียมของกันเลยดีกว่าคืนนี้ไปที่บ้านร้างนั้น
เฮ้ยมึงอะไปเตรียมของดิ เออ เดี๋ยวเจอกัน
เนี่ยเพื่อนกูต้องมาปราบแม่งก่อน
ใช่แล้ว
เฮ้ยอันนั้นยันอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะโคตรน่ากลัวเลยมันแบบผีมันแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซ แล้วทีมงานเราอยู่ไหนวะ
เออเดี๋ยวก็มาแล้ว
เฮ้ย
เออนี่ไงมาละ มึงไปดูดิ
เฮ้ย รู้สึกสัมผัสได้ว่า มันกำลังจะโผล่มา
เออ รู้สึกเย็นๆ
อืม
เตรียมตัวนะพวกมึง
เฮ้ยนั่นไง
เหี้ยมึง มึงใช่ไหม
ออกไปจากบ้านกู
มึงใช่ไหมที่เอาตัวเด็กไป
ไม่บอก
เนี่ย
ใคร
มึงชดใช้กรรมมาแล้ว
จะกำจัดมันเองบอกแล้วว่าต่อยแน่นอนอ่ะ
เดี๋ยว จะเอา
สองตัวเสกมันซะดี
ตาย เอามึงไม่ต้องเกิดใหม่ไปเลย
กล้าเข้ามา
ๆในชาวแก๊งโรมัน
เออ มาดิเอ้ยเอ้ย ชั่ว อืม นี่ นี่ เวน มึงเอาตัวเด็กไปทำไม
เฮ้ย
อย่า อะไรอ่ะ
ร้อนร้อนเออ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้ยร้อน
นะนะนะ โอ้ไฟ เผากู ผีพวกนี้มัน
ทีมงานยิงมัน
เฮ้ยมึงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาได้ไหม เออ เออเออ โอ้มันสู้กลับแล้ว มันสู้กลับแล้ว
เจ้าเจ้า
มาทีมงานเยอะ มาเลย โอ้ไฟมันแรงมาก ขนาดผีมันเอามันก็อยู่เลย ผีตัวนี้มันร้ายมาก
ป้องกัน
อ้อ หมด กระสุนหมดแล้ว
เออทำไงดี
มันหายไปแล้ว
เราต้องเข้าไป
No behind
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยมัน
you.
แม่งเลยวะ
มันจะทำอะไรสักอย่างแหละ
เฮ้ย อ้อโอ้ย
เฮ้ยผมว่ามันจะหมดฤทธิ์แล้วว่ะ มันจะสิ้นฤทธิ์แล้ว
ไม่เอาความมันแก่งกล้ากว่าเดิม
เฮ้ย
เด็กชายมึงตายหาไปแล้ว
ผี เฮ้ยไม่นะ ทีมงานกู
แกมันอ่อนแอ
แก
อืม อืม
สู้กันไปเดี๋ยวหาตัวเด็กก่อน
ไปเลยกูจะกูจะสู้มันเนี่ย
อ่าคอตัวนี้ไหมเนี่ย
เฮ้ยมึง ไอ้ชั่ว
เอ้ย
ซัด
ไวมาก
กูยังโอเคเว้ย
กูต้องเรียกไปใช้ใต้ดิน มันขังเด็กไว้ที่นั่นชัวร์ สัมผัสได้ เฮ้ย เฮ้ย จะเปิดประตูนี้ไง ใช้วิชาลับ รอเหรอ
เนาะ
เฮ้ยผมที่ไหนอะ
เรียกออกไปที่นี่แล้วกลับกลับไปกลับไปหาแม่มึงไป
แล้วผมจะออกไปไงอ่ะมันรีดีอยู่
นั่นสินะ งั้นก็ จับ จับตัวข้าไว้ จะพาใช้อาคมทะลุบล็อก กลับไปกลับไปเลยกลับไปหาแม่มึงไป แก เหลือแค่ปราบแกแล้วไอพี่ชั่ว ขาขามาแล้ว
เฮ้ยหมอควายมึงอยู่ไหมวะ
หายไปไหนฮะ
เออ ข้างในเป็นไงบ้างวะเจอเด็กป่ะ
เจอแล้วไปต่อบ้านไปแล้วแต่ผีหายไปไหนฮะ
กูสู้มันแป๊บอยู่ดีมันก็หายไปแล้ว
ป่าจะมา
คิดว่ามันจะไปตามตัวเด็กป่ะวะ
รีบไปหามันดีกว่า
กูต้องเข้าไปในบ้านแล้ววะ ว่ามันต้องเข้าไปอยู่ด้านในแน่ๆเลย
คุณสัมผัสได้ว่ามันอยู่ห้องใต้ดินงั้นไปเลยดีกว่า
ไปเลยพากู เข้าไปเลย
ย่อยอาคมบนทะลุดิน
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
มึงนี่หวะ
กล้ามากนะ ที่เข้ามาถึงถิ่นกูได้ขนาดนี้ ตัวกันละตายวันนี้
มึงจะตาย
โชคยังดีที่กูเอาตัวเด็กออกไปได้แต่มึงอ่ะจะไม่ได้ออกจากที่นี่หรอก มึง ขออัญเชิญ
มึงนั่นแหละ
คาถาเงา เฮ้อ
คือในเรื่อง
ตาย
ยังทรมาน ยังทุกข์ทน ติดอยู่ในความสับสนไม่มีทางไป เมื่อเวลากรรม ที่เคยได้ทำ ยังตามมาหลอกมาหลอนข้างในจิตใจ ยังเวียนและวน ในความมืดมน ดำดิ่งลงสู่หุบเหวของความหลอกลวงปากก็พูดไป แต่ในหัวใจ มันยังตะโกนลำร้องฟ้องใจตัวเองเมื่อเสียงหัวใจมันบอกซ้ำๆว่าความจริงเป็นสิ่งเดียวที่ไม่ตายจะหวาดระแวงไปอีกเท่าไหร จะหลบหนีมันไปยังไงหนีมันไปจนตายความเป็นจริงในใจ หนีเท่าไรก็ไม่พ้น ชีวิตโดนลิขิตกันทุกคน หนีไม่พ้นโชคชะตาเมื่อยังให้ใจ ก็ต้องรับไป ไม่ว่าจะเจ็บแค่ไหนต้องโดนอยู่ดีก็ชีวิตคน ก็ทุกๆคน มีถูกและผิดอยู่ในทุกก้าวที่มีแต่เสียงหัวใจมันบอกซ้ำๆว่าความจริงเป็นสิ่งเดียวที่ไม่ตายจะหวาดระแวงไปอีกเท่าไหร จะหลบหนีมันไปยังไงหนีมันไปจนตาย ความเป็นจริงในใจ หนีเท่าไรก็ไม่พ้น ชีวิตโดนลิขิตกันทุกคน หนีไม่พ้นโชคชะตา ยังทุกทน ติดอยู่ในความสับสนไม่มีทางไป เวรกรรม ตายยังไงหนีมันไปจนตายความเป็นจริงในใจ หนีเท่าไรก็ไม่พ้น ชีวิตโดนลิขิตให้มืดมน สุดท้ายก็ได้แต่หลอกตัวเองหนีไปจนวันตาย ความเป็นจริงในใจ หนีเท่าไรก็ไม่พ้น ชีวิตโดนลิขิตกันทุกคน หนีไม่พ้นโชคชะตา ความทรมานที่ยังจะทน มันต้องเจอมันต้องโดนอยู่แล้วความจริงของใจ จะหนียังไง สุดท้ายคือโชคชะตา
เป็นไปได้ไง เป็นไปไม่ได้
เออหลังจากนั้นนะไอ้เหี้ยแม่งก็ แยกร่างไปแล้วแม่งก็ เออไปแบบไปไปเยี่ยมคนที่โรงพยาบาลแล้วแม่งก็แบบไปหาพ่อแม่เด็กจบ
เอ้ยเอามันไว้กูก่อน
อืมถ่ายไปแล้ว เอ้ย ไม่แก เฮ้ยโอ้ เฮ้ย อือ โอ้ย อืออืออือ ลืมบีบจมูก
เข้ามาในบ้านกันเลยดีกว่า
อะไรเพื่อน คิวอยู่
วิชาลับ ย่อ
ไปเลย โอ้
เฮ้ยมึง
มึงนี่วะ
มึงกะว่าเออที่เข้ามาถึงบ้านกู ตรงนี้ เตรียมตัวตายแล้วใช่หรือไม่
นี่ดิ
มึงจะตาย
ขอ กูขออัญเชิญ
ใครกันแน่ที่ต้องตาย
ขออัญเชิญ คาถาเงา มึง นี่แหละวันตายของมึง
เฮ้ยมันแปลงร่าง เฮ้ย
ขัด
กูว่ามันแต่ว่า
ใช่คุณเซนอยู่ห้องใต้ดินงั้นไปเลยดีกว่า
พาไปเลย เข้าไปเลย
โอ้ยอาคมทะลุดิน
โอ้ เจอมึงแล้วมึง
มึงกล้ามากเข้ามาถึงบ้านกูถึงตรงนี้ได้
มึงใช่ไหม มึงเอาตัวเด็กไปไหน
กูไม่บอก
ควายผิดบท
ในวันนี้
<laughs> เด็กแม่งรอด อืม ที่แม่งเห็นชื่อ
อะไรวะเนี่ยกล้วย
<laughs> อืม
หมอควายครับสวัสดี
สวัสดีครับ
อืมมีเรื่องจะให้ช่วยครับ
อ่ะเรื่องอะไร
เอ่อพอดีว่าลูกผมกับเพื่อนอีกหนึ่งคน ไปบ้านร้างได้ยินว่าจะไปทำคอนเทนต์คอนเทนต์ผีแต่สี่วันให้หลังมาแล้วอะเขายังไม่กลับบ้านมาเลย ผมนี่ห่วงจะตายแล้วเนี่ย ได้ยินว่าบ้านร้างที่ผมไปนั้นมีวิญญาณเฮี้ยอยู่วิญญาณเฮี้ยนน่ะ หมอปลาก็จะวิญญาณน่ะ
อ่ะ
ไม่ดีเลยนะเพราะลูกผมเป็นอะไรอ่ะ
คือคุณคุณจะให้ผมไปปราบผีที่อยู่บนนั้นใช่ไหม
ใช่ มันจะได้ไม่มีเรื่องราวอะไรอย่างนี้อีก จะได้ไม่มีเด็กหาย
ได้เลย งั้นคุณนัดผมวันเวลาอะไรนะเดี๋ยวผมจะไป
ครับผม
อ่าโอเคเข้าใจมาก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ต่อจากไปนะอ๋อมึงมึงมึงอ๋อ
เฮ้ย มาวะ
เนี่ยพล็อตก็คือ แบบกูเอาหมอควายมาก่อน
ทำไมต้องชื่อหมอควาย
ไม่รู้
โอ้หมอควาย
ชื่อหมอปลา วงเล็บดุก หมอปลาดุก
เนี่ยตอนแรกอะ
นี่
ผีผีผีแบบ
เฮีย โอ้ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยน่ากลัวจริงกูบอกเลย เนี่ยตัวเนี้ยน่ากลัวจริงกูบอกเลย เนี่ยคนน่ากลัว
ก็คือตอนแรกกูอยากให้แบบว่า ไปสู้กันแบบแบบหนึ่งเว้ย สักพักแบบแม่งโหดอะ โหดมากแล้วมันเปิดร่างก๊อต
ติดไฟเอาตัวติดไฟ
เนี่ย มันเปิดร่างก๊อตมันเปิดร่างก๊อตใส่อะ กล้ามใหญ่ เนี่ย เออเอาตัวติดไฟด้วย
โอ้ย เปิดร่างก็
เราแบบสู้ไม่ไหวเว้ยให้ให้เปลี่ยนกันมาก่อน กลับมาบ้านหมอควายเว้ยแล้วก็แบบโทรหากำลังเสริม
ไปเอาการกำลังเสริมเลย
เออพอได้กำลังเสริมแบบ เออตัวละครลับ
นี่เสกเสกดีๆ อ้าวกูกูจะเป็นตัวละครลับเหรออ้าวกูเป็นไหนฮาร์ดไม่ได้นะไอ้เหี้ย
นะตัวละครลับโผล่มา เนี่ยพอได้แล้วแบบ เอาไว้อันนี้มันอันนี้เป็นเพื่อนหมอหมอควายเว้ย มีแบบมีของเหมือนกัน
หมอปลาไปไหนอ่ะ
มีของเหมือนกันชื่อว่า
หมอปลาไปไหน
หมอหมอกระทิง
หมอกระทิง
เออแล้วแบบหมอควายกับหมอกระทิงแม่งก็แบบ
หมอกระทิง
ลุมแม่งเลย
โอ้ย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 
แล้วก็แบบ
ขนลุกขนลุกขนลุก
เราก็ชนะมาได้เว้ย แล้วก็
ขนลุกเลยนี่ขนลุกเลย
คืนร่างกลายเป็น ลูกเต็ม
อ๋อ
นี่